ดูในคลิปว่าน่ากินนะมาเจอของจริงนะบอกเลยว่ากากหมูลงไปนี่กลิ่นมาแบบโอ้โห งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปง่ายๆทำไมถึงมาทำหมูกระทะที่นี่
ผมอะได้สูตรจากพี่ตั๊กมาผมอยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูตรพี่ตั๊กแล้วเราชื่ออะไร
โตนครับ
เอาแสดงว่าลุงเข้าใจผิดอันนี้คือคุณโตน
ใช่ โตนครับ
นะครับตั๊กคือเจ้าของสูตรเอาแล้วยังไงต่อทำไมพอมาตรงนี้แล้ว
ผมอะอยากให้แบบหมูกระทะมันไม่ใช่แค่หมูกระทะ เราอยาก up หมูกระทะเนี้ยให้ไปอีกระดับหนึ่งเลยไหมลุงอ้วนทีเนี้ยครับผมก็เริ่มเอาไอเดียที่ชอบอะไรหลาย
พูด
ๆ อย่างด้วยรสชาติด้วยอะไรเงี้ยครับก็มาเริ่มทำที่นี่เลยลุงอ้วน
ผมขอชมอยู่อย่างหนึ่งอร่อยไม่อร่อยไม่รู้อะแต่เขาทำคลิปจนแบบว่าลุงต้องมาให้ได้เพราะอะไรบางทีมันแล้วดูน่ากินนู่นนี่ไปหมด
เพราะ ถ้าดูจริงๆเราก็ถ่ายแบบเรียวๆธรรมชาติเลยครับลุงแต่ลูกค้าที่มาทานจริงอะครับแล้วเขาไปบอกต่อด้วยการที่แบบการเสิร์ฟของเราการ present หมูกระทะการทำยังไงให้แตกต่างจากเขา
ใช่ใช่ เชื่อไหมเมื่อคืนฝันถึงเลยให้กูอยู่ร้านตั๊กบ้านโตแล้วได้กินหมูกระทะ นี่มาพูดถึงตรงนี้แล้วเราก็ลูกค้าเขาเยอะอยากให้คุณโตนไปดูแลลูกค้าเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณมากคุณโตนตร้งนี้ต้องขอบคุณมาก
ได ครับ ขอบคุณลุงอ้วนมากๆเลยครับโอ้โหดีใจมาก
ครับ ไม่เป็นไรขอบคุณมาก โอ้โห ดูในคลิปว่าน่ากินนะมาเจอของจริงนะบอกเลยว่ากากหมูลงไปนี่กลิ่นมาแบบโอ้โห ตอนนี้เราดูเห็นแต่ในคลิปคุณโตนทำให้ลุงกินแล้วนี่ตามแบบในคลิปเลยครับหมูลงไปเจอกากหมูกระมันกระเทียมเจียวโคตรหอมเตะจมูกแล้วค่อยๆเท
โอ้โหแต่สามชั้นเลยนะครับ อืม
ไข่นี่เลย
น้ำจิ้มครับลุง
น้ำจิ้มสูตรเขาว้าตามด้วยมะนาว
บีบใส่ได้เลยครับให้ผมบีบเลยไหม
บีบเลยเอาเลย
ได้ขอโทษ โอเคครับ
โอ้โห ครับพอเห็นวิธีทำแล้วนะนี่ตะกี้อ่านแล้วยังไม่เข้าใจความหมายเลยเดี๋ยวลองดูตอนเข้าปาก ในหนึ่งช้อนมีหมูคะน้ากากหมูกระเทียมเจียวมันไม่เคยกินน้ำจิ้มหมูกระทะรสชาตินี้มาก่อนเลยครับลุงถึงทำไมหยิบไอ้คำนี้ขึ้นมาไม่เกินความจริงกับคำคำนี้ครับทั้งที่ลุงก็ไม่เคยขึ้นสวรรค์จะบอกเลยว่าใช่เลยสำหรับคำนี้ครับ
ลองอีกคำไหมครับลุง
เอาคุณตอนจัดมาก็จัดไปนี่ไม่ได้ล้อเล่นนะ
ครับ ครับ
มันเป็นการกินหมูกระทะที่สุนทรีที่สุดสำหรับลุงจริงๆนะฮะ
โทษนะครับขออนุญาต
มันเป็นการกินหมูกระทะที่เปิดโลกจริงๆมันไม่ใช่เป็นน้ำจิ้มสุกี้หรือไม่ใช่น้ำจิ้มญี่ปุ่นต่างๆนะมันเป็นความเปรี้ยวหวานและก็หอมอันนี้คือสูตรโบราณ
ก็จะมีกรรมวิธีการเคี่ยวการอะไรนะครับส่วนผสมแล้วเราก็จะตบท้ายด้วยงาเพิ่มความหอมในการที่ก่อนเสิร์ฟเนี่ยเราจะบดก่อนให้กลิ่นมันออกมา
อ๋อ โอ้โห